บะหมี่ราดหน้าจานยักษ์ของเราจ้า ใส่ฮอทดอกใส่กุ้งจ้ะ อร่อยแบบง่ายๆ อีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็สิพาไปเฮ็ดราดหน้าเด้อจ้า ราดหน้าบะหมี่เหลือง จานยักษ์ ใส่ทุกอย่างที่มันมี ที่มันมีในบ้านนี่แหละจ้ะ ก็สิมีกุ้ง กุ้งนี้ตัวใหญ่ ลวกแล้วจ้ะ แล้วก็เราก็จะใส่เห็ดแชมปิญองไปหน่อย เห็ดแชมปิญองดอง แล้วก็สิมีฮอทดอกนะจ้ะ แล้วก็แครอท แล้วก็กะหล่ำจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจัดการเลยเด้อจ้ะ จัดการคอกเลย แต่ว่าราดหน้าของข่อยบอกไว้ก่อนเด้อจ้ะ ไม่ใส่เต้าเจี้ยว เพราะว่าพ่อบ้านเขาเจ้ากินนำจ้ะ ตอนนี้ก็สิมาเริ่มผัดเลยเด้อจ้ะ ทำราดหน้า ผัดผักเข้าไปก่อน เดี๋ยวไว้นานหลาย มันจะไหม้ ตอนนี้ก็ไม่ต้องรอช้า เราก็จะมาปรุงเลย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวไปใส่วะ ใส่ซีอิ๊วของ เฮ้ย ภูมิใจ ใส่น้ำปลานำบ่ อ่ะ น้ำปลานำนิดนึง ก่อนสิใส่เครื่องก็สิปิดไฟก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ อันนี้ก็สิเป็นซีอิ๊วดำนี่แหละจ้ะ เป็นของฟิลิปปินส์ น้ำมันเห็ดหอมจ้ะ โอ้ย ที่จริงก็บ่เป็นตาอยากใส่ดอกหน้าหนาวนี่ หนืด ใส่แม็กกี้เข้าไปนำด้วยจ้ะ โอ้ย ประมาณนี้ละ น้ำปลาหน่อย โอ้ย นะ น้ำตาล 3 ช้อนเลย เพราะว่ายามกินก็บ่ต้องไปปรุงไปใส่มันอีกแล้ว อันนี้เป็นผงปรุงรสด้วยจ้ะ คนเราแค่แรกขี้หมูกับของเวียดนามอะไรจ้ะ พริกไทย ใส่ไปก่อนนิดหน่อย แล้วยามสิกิน ก็ค่อยใส่เข้าไปอีก ก็ได้ ตอนนี้ก็สิเปิดไฟจ้ะ เปิดไฟแล้วก็จะเติมน้ำเลยทีนี้ ใส่น้ำประมาณแก้วเดียวก็พอจ้ะ เพราะว่าสำหรับจานยักษ์จานเดียวจ้ะ ก็รอให้มันเดือดก่อนเนาะ เอาเห็ดแชมปิญองลงไปเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าก็มีตัดครึ่งแหน่ บ่ตัดครึ่งแหน่ ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกน้อยเนาะ โอเค ตอนนี้ก็สิใส่แครอทกับฮอทดอกลงไปเลยเด้อจ้ะ มันก็สิอาจสิมีเส้นมาม่าติดเข้าไปนิดหน่อย ก็ไม่ใช่ปัญหาจ้ะ จุใจ ผักก็ว่าใส่หลายอยู่ด้วยล่ะ ผลสุดท้ายก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้เลยจ้ะ โอเค ตอนนี้ก็สิใส่แป้งลงไปเลยจ้ะ เป็นแป้งมันกับแป้งข้าวโพดจ้ะ ชอบเหนียวกว่านี้ไหม ก็เอาประมาณนี้ก็พอจ้ะ กุ้งจ้ะ ใส่เข้าไปเลย เพราะว่าไม่มีปัญหา เพราะว่ากุ้งของเราอะ ลวกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว โอเคจ้ะ ปิดไฟ ไปใส่จาน คุ้มค่า คุณภาพ คับกระทะ โอเคจ้ะ ส่วนบะหมี่นี่ได้จ้ะ ไม่ต้องผัด ลวกก็พอจ้ะ มีเท่าไหร่ก็นำใส่ลงไปให้หมดเลย อย่าเก็บเอาไว้ กินไม่หมดก็ แมวนอกบ้านรออยู่ คือสิหลายแท้ซั่น ล้นถ้วยล้นชาม โอ้ย เยอะเกินไปเนาะ ใส่มันให้หมดเลยแหละ <laughs> กุ้งโดนถม ให้เห็นกุ้งหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็สิว่าแต่มีแต่ฮอทดอก ใส่เข้าไปอีกเนาะ นิดหน่อยเนาะ เป็นผักจ้ะ โอเค คุ้มบ่จ้า ราดหน้าจานนี้ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า